ที่จะให้คนที่มีความสนใจในเรื่องของการมาร่วมกิจกรรมกับเราใครก็ได้นะคะใครก็ได้ทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะฮะ เอ่อนำนะฮะผลิตภัณฑ์ MJ ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ได้จะไปซื้อมาก็ได้จะไปยืมของเพื่อนมาก็ได้จะไปหยิบมาจากถังขยะก็ได้
อ่า
ถ่ายรูป
ค่ะ
คู่นะฮะกับผลิตภัณฑ์นั้นๆจะเป็นกล่องก็ได้หรือว่าจะเป็นบรรจุภัณฑ์ข้างในก็ได้นะแล้วส่งมาที่เรา
ค่ะ
นะแล้วก็เขียนแคปชั่น ว่าถ้าเกิดคุณมีเงิน หนึ่งแสน บาท
ค่ะ
คุณจะเอาไปทำอะไร
อืม
นะกับข้อที่สอง ถ้าสมมุติว่า ทำไม คุณถึงต้องใช้ MJ
ค่ะ
นะฮะสองแคปชั่น ถ้ามี หนึ่งแสน คุณจะไปทำอะไร
ค่ะ
MJ นะฮะ เอ่อให้ประโยชน์อะไรกับคุณได้มาก
อ่า
ค่ะ
นะในการที่จะช่วยเรื่องเกี่ยวกับผิวหน้า
ส่งไปได้ที่ไหนคะ
ก็ส่งมาได้ที่เพจ
เพจ MJ Thailand ครับ
เอ็ม เจ
โอเคเมื่อไหร่คะคุณ
วันที่ สิบแปด กรกฎาคม
แต่ว่าคืออย่างนี้ไม่ใช่ทุกๆคนที่จะได้เข้ามาร่วมแล้วก็จะได้
ครับ
เราจะทำการคัด เราจะคัดให้เหลือเพียงแค่
อ๋อ
ยี่สิบ คนเท่านั้นดังนั้นเนี่ยภายใน
ค่ะ
ยี่สิบ คนนี้นะฮะแน่นอนค่ะถ้าคุณใช้แอปคุณก็จะไม่เห็นผิวของคุณจริงๆเพราะอะไร
อ่า
เพราะว่าใน ยี่สิบ คนนี้จะต้องได้รับการ ผลิตภัณฑ์ กลับไปใช้
อืม
แข่งขันกันภายในหนึ่งเดือนนะฮะให้เห็นว่า เมื่อคุณเป็นฝ้า เมื่อเวลาคุณใช้ MJ แล้วจะเห็นการเปลี่ยนแปลงมากน้อยแค่ไหนใครที่เห็นการเปลี่ยนแปลงมากสุดคนนั้นคือผู้ชนะ
อ๋อ
อ่า
เราไม่ได้ทำการแรนดอมนะเราจะเป็นการแข่งขันกันใครที่ใช้แล้วเห็นผลสุด
ค่ะ
คนนั้นก็จะได้ไปเลยนะครับผู้ชนะก็ได้ หนึ่งแสน บาทเพียงแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้น
อืม
งั้นแสดงว่าในการคัด ยี่สิบ คนก็จะต้องมาถ่ายรูปหน้าสดๆให้ดูกันก่อน
อืม
ใช
มาก็ก็คือให้ส่งอย่างนี้มาก่อน
ใช่ไหม่คะ ค่ะ
ใช่ถ่ายคู่กับ
ค่ะ
MJ มาก่อนเลยครับ
ให้ส่งส่งขึ้นมาก่อนแล้วเราจะต้องดูถ้าเกิดคุณแอปมานู่นนี่นั่นต่างๆนานา
ตัดเลยครับ
มันคงยากพอสมควรใช่ไหมเพราะว่าเราต้องมาแข่งขันในการใช้ดังนั้นคนที่เป็นฝ้าอยู่เนี่ยเหมาะมากๆที่จะมาร่วมแข่งขันกับเรา
ค่ะ
ค่ะ
นี่นะอ่ะสุดท้ายอยากให้ฝากหน่อยแล้วกันนะคะคุณก๊อฟค่ะ
ก็ฝาก เอ เค Group ด้วยนะครับ ก็เราเป็นน้องใหม่นะครับในด้านธุรกิจความงามนะแน่นอนวันนี้เราดึงพี่ม้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ brand ambassador ของเรานะเราก็ใส่ใจ คือวันนี้เราใส่ใจในการทำธุรกิจนะครับ เราก็คือไม่มักง่ายในการทำธุรกิจ ดังนั้นทุกๆทุกๆอย่างนะครับ เราก็ใช้ใจในการทำธุรกิจครับ
ค่ะพี่มุกนะคะฝาก
อ่ะก็ฝากด้วยนะคะ MJ ค่ะดิฉันไม่ใช้แต่อยากให้คนอื่นใช้
ไม่ไม่ลองใช้เลยเหรอคะ
อะไรนะคะแล้วใช้แล้วหน้าดีแล้วงานฉันหายไป
ค่ะอ่ะคุณพี่ฝากหน่อยแล้วกันนะคะ
ค่ะก็ขอให้เอาไปทดลองกันนะคะ แล้วก็ผู้ที่เป็นฝ้าเป็นอันนี้อยากให้ทดลองจริงๆค่ะเพราะว่าอย่างของจุ๋มก็เคยเป็นฝ้ามาก่อนเหมือนกัน
ค่ะ
ก็ลดลงเยอะเลยค่ะเหลือนิดเดียวเอง เพราะฉะนั้นลองนะคะแล้วก็ลองกิจกรรมนี้ค่ะ จะได้เงินแสนไป
อ่า
ค่ะโอเค
อ่ะแม่ม้าค่ะ
ก็แน่นอนนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องฝ้าหลายๆคนเนี่ยก็คงจะหาทางที่จะกำจัดนะฮะแล้วก็ให้หายค่ะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกบอกฝ้าเนี่ยเป็นแล้วเป็นเลยเป็นแล้วไม่ค่อยหาย เรามีทางออกให้กับคุณ สิ่งที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยนะคะหมดปัญหาไปในเรื่องของฝ้า ลองใช้ MJ ดูค่ะเขาบอกว่าเพียงแค่สิบห้าวันภายในประมาณสองอาทิตย์นี่แหละ จะเห็นผลขึ้นมาเลยทันทีจากการลดเลือนนะฮะของความเข้มของเม็ดสีลงไปได้ ถ้าเกิดคุณใช้อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะฮะมันก็จะทำให้เนี่ยเบาบางลงหรืออาจจะหายไปเลยได้
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ